ไหนมา มีรายการอะ
ลั่นกันมาแล้วครับ
ลั่นกันมาแล้ว
มาทวงเรื่องสีสูทครับพี่วัน
ใช่ครับ
คือรอบที่แล้วคุยกับพี่ต้าไว้ มันมีเรื่องของสีสูทนะครับแต่ทีนี้สเต็ปโพดไม่ได้เปลี่ยนครับ
อ้าวอันนั้นมันไม่ได้ยื่นชิงหรือเปล่า
ก็เลย <coughs> ก็เลยวันนี้ก็เลยอยากมายื่นครับ
อยากมายื่น
ใช่ครับ
แต่ทำไมแทงกันมาล่ะทำไมไม่
ก็จะเป็นยื่นไล่สี
ไม่แต่
มาคุย
ใช่ไหมครับ
ไอเรื่องที่มันตีกันมันก่อนอันนี้มันไม่ใช่เรื่องสีสูตรนะครับพี่วัน
กันเองอ่ะ
เบล หึ
ที่มันเรื่อง
คำถามก็คือทำไมแทงกันมาล่ะ
เขาขับรถชนผมครับแล้วก็ด่านะครับแล้วเขาก็เปิดยิงผม
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไงล่ะครับ
พี่ผมขับมาทางตรงครับแล้วพี่มาชนผมแล้วภาพพี่มันอยู่ข้างหน้าเองครับพี่ชนผมก่อนอ่ะ
ใช่ครับ
ผมก็ไม่ได้ผมขอโทษไปแล้วครับ
อ๋อก็เห็นไฮเฟกพูดอะไรก็เลยด่ากันครับ ด่าไปด่ามาแล้วก็ในวันนี้ก็ยิงมา
พี่ยิงก่อนไม่ใช่เหรอ
แล้วก็รัน ไม่ได้ยิงครับพี่จะยิงได้ไงครับ
ยิงยิงครับยิงยิง
ปืนพี่มันควักไม่ได้ครับ
ยิงครับยิงยิง
ก็นั่นแหละครับลั่นกันมาแล้วครับทั้งคู่
สักครู่หนึ่ง
อ่ะมา มันไม่เป็นไรตรงนี้ผมแค่อยากรู้ว่าจะทำอะไรนะ
leader กูมาแล้ว
เรื่องสีครับพี่ต้า
เรื่องสีแต่ไปแทงเขามาเรื่องแผลถูกไหม
ไม่ใช่ครับด้วยครับ
แล้วตอนนี้เราจะเล่นสีเล่นแผล
เล่นเรื่องสีครับเพราะว่ารอบที่แล้วก็ตามจริงก็อยากจะเคลียร์เรื่องสีครับ
ไม่แต่เรื่องมันตีกันมันที่ตีกันมานี่มันไม่ใช่เรื่องสีไหมครับ
ไม่กล้าเล่นเรื่องสีเหรอ
ก็ยืนแล้วแต่
กล้าครับกล้าเล่นได้ครับเล่นได้ครับเล่น
ประเทศว่าจะยื่นอะไรแล้วแต่ประเทศแต่ตอนนี้พี่การพิจารณาคือเรามี
ได้ได้ครับ
protect ถ้าเราไปแทงเขาเราจะโดนปรับงั้นเลยครับที่ผมถาม ว่าเรื่องนี้ยังไงที่ถามพูดถูกผิด
อ๋อเข้าใจครับน้องผมบอกว่าฝั่งเขาก็คือมันชนรถกันครับแล้วก็มีปากเสียงแล้วก็กระทืบกันมาครับ
ครับ จะโพดว่าไง แล้วอย่างนี้มันจะปรับต้องปรับใครปรับเราหาเรื่องเขาหรือเขาแทงเราหรือมันยังไง หรือช่างแม่ง ผมก็ไม่รู้ว่าใครถูกใครผิดช่างมันแล้วนี่งั้นยื่นชิงสีเลยไหมแผลนี้ช่างแม่งไหมเอา
มันก็ได้ครับช่างมันก็ได้ครับ ได้
ได้ครับ
ได้ไหมได้ไหมเทส
ครับได้ได้ครับได้ครับ
ได้ครับได้
งั้นไม่ต้องคุยเรื่องแผลเลยเรื่องสีเลย ไอเทอร์โบมันอยู่นะชิงสีมันใช้อะไรวะว่า
แป๊บนึงพี่ดู
จริงๆสีไล่สีใช่ไหมพี่
ตอนนี้ ใช่ครับไล่สี
สี3 ล้านพี่
3 ล้านแต่บอกไว้ก่อนว่า
แล้วก็ต้องเล่นห้าไฟท์พี่
Diamond Head แผลที่เขาชนรถอันนี้กับแผลที่เขาไม่เปลี่ยนสี มัน โมฆะเลยนะ
อะไรนะครับ
มันจะโมฆะเลยนะ
คือหมายความว่าหลังจากนี้ก็จะกลับเอามาเล่นได้อีกเหรอครับ
ก็เขา มันไม่ได้เลยไม่ได้เด็กก็โมฆะต้องโมฆะเลยนะ
ใช่ใช่ ได้ครับได้ครับก็คือ
แผลที่เขาไม่เอาว่าอยู่ดีก็เดินมาพี่วันนั้นที่มันให้ไปเปลี่ยนสีแล้วไม่เปลี่ยนแบบโอเค
เข้าใจครับ ได้ครับ
งั้นแผลชนรถกับแผลที่ไม่เปลี่ยนสีคือจบ
ก็คือ
แล้วตอนนี้
มัดกันเลยครับทีเดียว
โอเค
ได้ครับ
5 ไฟ3 ล้านพี่ต้า
5 ไฟ3 ล้านแล้วก็ Diamond Head จะเสียค่ายื่น5 ล้านนะครับโดยที่2 ล้านเอาไป เอา
สาม
ใช่ไหม
สามพี่สาม
ค่ายื่น3 ล้าน
3 ล้าน
แล้วได้คืนเท่าไหร่
ได้คืน2 ล้านพี่
ได้คืน2 ล้าน
หักเข้าสภาล้านหนึ่ง
หักเข้าสภาล้านหนึ่งครับผม
ได้ครับพี่ อันนี้ต้องให้เลยใช่ไหมครับ
ให้เลยให้ใครดีวะไอ้คนรีรับหน่อยดิ สักคนรับค่าชิงสีหน่อยเดี๋ยวเอาไปเคลียร์
1911ครับ
เฮ้ยพี่ตั้มผมจ่ายแล้วค่าชิงสี เอ้ยไม่ใช่นะไอ้ค่า
บอกนะอันนี้ไม่ใช่การไล่นะ ก็คือ Diamond Head สีเดิม
ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน
เรียกอะไรนะครับ
1911
เป็นผู้ไล่
อธิบายแบบนี้นะครับแต่ผมว่าน่าจะสื่อว่าประมาณว่าถ้า Diamond Head แพ้เขาไม่เปลี่ยนก็ได้ถูกไหมเขาไม่ได้
นั่นผมไล่ขอไล่เขาบ้างได้ไหม
ไล่ด้วยกันเลยอ่ะ
ถ้าไล่ด้วยกันฝั่งสเต็ป6ก็ต้องจ่าย3 ล้าน
ได้ครับได้ครับ
ถ้าเกิดพี่ให้นะถ้าเกิดพี่ให้อ่ะ
มันก็ได้มันไม่ต้องต่อคิวกันหรอกว่ามันทีเดียวได้หรอ เอาไงดีไม่ก็ไม่
ผมว่าทำเป็นแบบนี้ไหมเป็นชิงสีขาวแม่งเลยไหมใครแพ้เปลี่ยนออกไปเลย
ใช่ครับพี่ว่าแบบนั้นแหละ
ผมว่าไม่เนี่ยครับเพราะรอบที่แล้วผมเป็นคนโดน
ไปตีเรื่องที่มันมีเรื่องก่อนก็ได้ครับถ้าอย่างนั้นถ้าไม่ใช่เรื่องสีสูตรเรื่องสีสูตรคนคุยยากผมว่ามันควรเอาเรื่องที่มากันนี่ก่อนนะครับ
อ่ะงั้นเรื่อง ตรงนี้เดี๋ยว Diamond Head ยื่นทีผมว่าเอาเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวถ้าเผื่อสเต็ปโหดจะไล่สเต็ปโหดต้องมายื่นอีกทีอีกครั้งละกันตรงนี้ไปก่อน เอาแบบนั้นไหมฮะ Diamond Head หรือว่า
ผมจะเล่นเรื่องสีครับพี่ต้า
คืออย่างนี้พี่ต้า
ใช่ครับ
สมมุติว่าคู่นี้ตีไล่สีไปใช่ไหมใครแพ้ เขาต้องเปลี่ยนสี พอเปลี่ยนสีเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องมาชิงสีขาว ก็คือมันจะกลายเป็นการชิงแล้วไม่ใช่การไล่แล้วทีนี้
จ่ายคนละ3 ล้านแล้วก็ใครแพ้ใครชนะก็ เปลี่ยนไปไม่ได้ครับสภา
คือตัวสภาไม่ใช่ว่า นู่นนี่นั่นไม่ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บ
เพราะว่าเรื่องที่แทงกันมามันไม่ได้มีเรื่องสีเลยครับ
คงคือตามยังไงมันก็คงไม่ได้ครับตามหลักแล้วมันคงไม่ได้ครับ
แต่พอต้องมาไล่ใหม่หรือต้องมาชิงใหม่นั่นเองเพราะตอนนี้เขายื่นมาก่อนละ
ไม่
ขอบคุณมากครับพี่ต้า
แต่ที่มานี่มันตีกันไม่ได้เรื่องสีนะครับพี่ตา
ตั้มเอาให้มัน
พี่ต้าครับจำได้ไหมครับว่ารอบนั้นที่เราคุยกันเรื่องสีว่าแบบจะเปลี่ยนอะไรกัน
ที
ตรงนั้นผมว่ามีพี่ต้ายืนอยู่ด้วย
ผมก็เลยอยากรู้แหละว่าวันนี้ Diamond Head จะเล่นแผลหรือเล่นสีแค่นั้นเลย
นั่นแหละครับมันคือเรื่องสีที่เขาไม่ยอมเปลี่ยนให้ผมไงครับ แต่ว่ามันดันมาเกิดตรงนี้ด้วยใช่ครับพี่ต้าจำได้ไหมครับตอนนั้นที่คุยกัน
แต่ที่ชิงล่าสุดอะผมว่าผมชนะนะครับก็คือผมก็ต้องเป็นแม่สีหรือเปล่าครับเขาก็ควรจะต้องมานั่นหรือเปล่ามาชิงหรือเปล่า
แล้วที่เขื่อพูดไว้ว่าถ้าเกิดแพ้แล้วจะเปลี่ยนสีล่ะ
ที่เขาใส่สีขาวอันนั้นมันไม่ได้เป็นเกี่ยวกับสภานี่ครับ สภาแค่รับฟังเฉยๆนี่
เอาไม่เป็นไรเอาตรงนี้ก่อน เอา <coughs> ตรงนี้ Diamond Head ซื้อเรื่องมาเนี่ยจะเอาแผลหรือสี ถ้าเอาสีเรื่องแผลคุยไม่ได้แล้วนะ
พี่ตาครับคือผมไม่ได้แบบว่าอยากจะมีอะไรต่อหลังจากนี้คือผมแค่อยากเล่นเรื่องสีครับแค่นั้นเลยครับ
ก็มายื่นไล่สีเขา
มันรวมใช่ครับมันคือเรื่อง
ที่เมื่อกี้ที่ผมตีไปคือตัดผ่านเลยครับคือเรื่องที่ผมโดนที่ผม
ก็ รวมเดียวกันเลยก็ได้ครับ ถ้าจะเล่นก็รวมมาเลยก็ได้ครับ
ไม่ก็เอาทีละเรื่องได้ป่ะครับ
ทำไมต้องเอาทีละเรื่อง
หรือ ไม่ก็ถ้าเรื่องสีเสร็จแล้วก็ให้ผมตีเรื่องนั้นต่อก็ได้ครับ
ก็ไหลต่อก็รวมกันไปเลย
แล้วถ้าเรื่องสีแล้วเรื่องเมื่อกี้ที่ผมโดนมาคือปล่อยได้เลยครับพี่ตา
อ๋ออันนี้สเต็ปโหดถ้าสเต็ปโหดจะเอาเรื่องก็ต้องเอาครับแต่นี้เหมือน Diamond Head มาเอาก่อนเราก็เลยต้องวาดความกับ Diamond Head ก่อนเนาะ
ได้ครับแสดงว่าถ้าตีเรื่องนี้เสร็จปุ๊บก็เรื่องสีเสร็จปุ๊บก็ตีนั้นต่อได้เนาะ
งั้นไดมอนเฮดนั่นหมายความว่าเขากำลังจะคุยว่าต่อให้เรื่องสีจบอะเรื่องที่คุณฆ่าเขาเมื่อสักครู่เนี่ยเขาไม่จบ
พี่ตาครับผมก็เลยบอกว่าในเมื่อเขาพูดเขายืนการตรงนี้แล้วว่าเขาจะเล่นเรื่องนั้นต่อแล้วทำไมพี่ตาไม่รวมเรื่องตรงนี้ให้มันเป็นเรื่องเดียวไปเลยครับใน
เดี๋ยว
ก็มันคนละเรื่องไงครับมันจะเรื่อง
เมื่อฝั่ง
สุดท้ายมันก็อีหลอมเหมือนรอบที่แล้วว่าพอรวมปุ๊บสีแม่งเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ไม่รู้ก็ไม่เปลี่ยนกันอีกอะไรอย่างเงี้ย
เดียวกันยังไง
คือหมายความว่าถ้าเกิดผมชิงสีเสร็จปุ๊บพี่ตาก็จะให้ตีต่อหลังจากนี้ถูกไหมครับเพราะว่าเรื่องเมื่อกี้ที่เกิดขึ้นอย่างนี้เหรอครับ
ก็นั่นสิหรือจะตีกันต่อหรือยังไงอ่ะเอาถามเต็มโหดเลยเต็มโหดมัดรวมเลยไหม
ก็ผมก็เลย แล้วผมก็เลยถามว่าแล้วมันมีเหตุผลอะไรที่ในเมื่อผมก็รู้ว่าเรื่องให้ผมพูดก่อนได้ไหมครับ
ก็คือที่ผมอยากต้องการจะสื่อคือ ผมมาเนี่ยเพราะว่ามันเรื่องนี้ไงครับ ที่มันตีกันมาเพราะว่ามันเรื่องที่ชนรถกันครับไม่ใช่เรื่องสี ถ้าอยากชิงสีก็มาทีละเรื่องดิครับก็เอาเรื่องนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยมาชิงดีครับ
ผมอธิบายเพิ่มเติมไม่ได้ผมไม่ได้เข้าข้างเขานะมันพูดถูกนะเว้ยตั้มคือตั้มนึกภาพวันนั้นที่ตั้มมาเหมือนกันเป็นแผลมาปุ๊บพอมาถึงปุ๊บแล้ว
ครับ
ก็จะมาพูดกันเรื่องสีอะไรเงี้ยก็เลยแบบงั้นเคลียร์แผลก่อนไหมเหมือนกันอารมณ์วันนี้เหมือนกันเหมือนพอเรามีเรื่องมาปุ๊บมาถึงหน้าสภาพอเรามาพูดเรื่องสีเขาเลยมองว่าอ้าวไอ้เหี้ยแล้วที่กูโดนแทงมาเมื่อกี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ก็ เรื่องที่เขาต้องการเล่นผมก็รับรู้แล้วแล้วทำไมมันจะไม่สามารถมาเป็นเรื่องเดียวกันได้ครับในเมื่อเรื่องสีไม่พี่อีกอย่างหนึ่งครับ
ไม่ปกติ ตั้ม
ขอนิดนึงครับพี่วัด
ได้แบบให้เขาอธิบายก่อน
คืออีกอย่างหนึ่งอะเรื่องสีที่คุยกันเรื่องสัญญาใจครับมันไม่ใช่แค่ว่าผมจะยื่นชิงสีแต่ว่ามันเป็นการคุยกันไปแล้วด้วยซ้ำว่า หลังจากถ้าเกิดแพ้ในครั้งก่อนเขาจะเปลี่ยนสีให้ซึ่งตรงนั้นพี่ต้าก็พูดเองว่า ถ้าตรงเนี้ยไม่เปลี่ยนอะก็ได้นะแต่ว่าเรื่องก็สามารถซื้อได้เลยผมก็เลยไม่เข้าใจว่าณตอนเนี้ยในเมื่อพี่ต้าก็ได้ยินฝั่งสเต็ปโหดพูดว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะเขาจะมาเล่นอีกทำไมพี่ต้าถึงไม่
ใช่ ถูกต้อง
สามารถรวมเป็นเรื่องใช่ครับ
ไม่สามารถมัดรวมได้
ในเมื่อผมก็รู้อยู่แล้วว่าเขาจะตีในทำไมผมต้องรอตีอีกรอบหนึ่งผมว่ามันไม่ค่อยสมเหตุสมผลครับ
มันไม่ make sense ต้องบอกว่าเรากำลังคิดว่าผมก็คิดเหมือนกันตอนนี้เดี๋ยวต้องลองดูว่ามันจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะ
ใช่ครับ ได้ครับ
ต้องถามทำมุมเต็มโหดมัดรวมได้ไหม
ไม่เอาครับมาเรื่องไหนตีกันมาเรื่องไหนผมว่าก็ควรเล่นเรื่องนั้นให้จบก่อนครับแล้วถ้าเรื่องสีก็มายื่นกับสภาเอาจบก็มายื่นเอาถ้าอยากให้ผมเปลี่ยน
ผมว่าพี่ตาลองคุยกับแบบว่าลองปรึกษากันให้ฝั่งผมได้ไหมครับ
มันเป็นที่ผมว่ามันเป็นประเด็นเหมือนตอนที่เขาขอมัดรวมแล้วเราไม่ให้เขามัดมากกว่าตอนนี้ที่เขาก็รู้สึกว่าที่เขาผม
ขอ
ว่าเขาได้หมดแต่ว่าเขารู้สึกว่าแบบว่าตอนนั้นเขาเคยขอมัดรวมแล้วเราก็ไม่ได้ให้
ขอมันรวมเรื่องอะไรครับพี่ตาตอนนั้น
มีบ้างใช่ไหมรอบที่แล้วใครเป็นคนขอรวมวะ
ไม่ ไม่ใช่นะครับพวกผมไม่ใช่นะครับถ้าเรื่องมัดรวม ผมเล่นก็คือผมเล่นอยู่แล้วนะครับ
มันมีอ่ะที่แบบเคยขอรวมเรื่องสีไปเลยได้ไหมบ่อยครั้งรวม
เขาอะไรพี่เขา
แต่
ถึงไม่ว่าจะน็อตเชงสายสีอะไรเราก็ไม่ได้ให้มัด
อะพูด
ตรงนี้ถ้าทางเต็มโหดเอามันจะจบง่ายเลยเราอยากมัดไหม
เหตุผล
เนี่ยครับ
มันเป็นสองประเด็นนี้ไปอ่ะมันทีนี้มันอยู่ที่มุมสภาซึ่งสภาก็ต้องปฏิบัติตามสิ่งที่มันที่กฎมันเป็น
ไม่ ก็เล่นเรื่องนี้จบปุ๊บพอเล่นเสร็จปุ๊บผมก็เล่นต่อให้ได้เลยนะครับ
พี่ตาครับคือที่ผมจะสื่อแบบเนี้ยก็คือว่าเรื่องในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นนะครับสมมุติว่า story หนึ่งอ่ะมันเกิดเรื่องแบบว่าหลายหลายเหตุการณ์ถูกไหมครับแต่ว่าทำไมมันไม่สามารถเอามารวมกันได้ครับ ก็สมมติมีทั้งการด่าการชนรถการอะไรมันก็เป็นหลายๆเรื่องแล้วพอทำไมทีเนี้ยถึง
คือ
มัน
ถ้าพูด
ต้อง
ก็เป็น
ตรงๆ
แยกออกมา
story ได้แต่ว่าถ้าการจะไล่สีเปลี่ยนสีเนี่ยมันก็เหมือนเดิมว่าถ้าอยู่ใน story อ่ะมันก็ต้องคุยกันเอง
มันก็คือสตอ
คือเอาง่ายๆตอนเนี้ย สภาไม่ใช่ว่าให้รวมไม่ได้หรือแยกไม่ได้นะ
ใช่
มึงสองคนน่ะมึงสองฝั่งอ่ะไม่ยอมเว้ย มันไม่ใช่ที่สภาตอนเนี้ยมึงต้องแยกประเด็นก่อนเว้ย ตอนนี้คำพูดพวกมึงอ่ะเหมือนมาบอกว่าสภาไม่ให้เว้ยแต่มันไม่ใช่ มันอยู่ที่มึงสองฝั่งมึงสองฝั่งไม่ยอม สภาต้องหาตรงกลางให้มึงทั้งคู่
ถ้าผม ไม่ถ้าผมไม่ยอมมันก็คือควรต้องจบหรือเปล่าครับสภาเพราะว่าอันนี้มาตีมันก็เรื่องไอ้นั่นเรื่องสีมันก็ต่อจากนี้ดีครับ ว่ามันก็ควรเอาเรื่องที่มันเกิดขึ้นก่อนหรือเปล่าครับ
ที่มึงพูดก็ไม่ผิดแต่ที่ตั้มพูดก็ไม่ผิดเหมือนกัน ตอนนี้มันอยู่ที่มึงสองฝั่งเว้ยว่าฝั่งไหนจะลดทิฐิลงได้มั่ง
ได้ครับเอางั้นผมถามอย่างนี้กันแล้วทำไมเขือไม่เล่นให้มันเป็นเรื่องเดียวไปถ้าเกิดเขือพูดว่าเล่นต่อได้เลย
ก็ผมอยากเล่นหลายรอบไหมครับ
ก็เขือจะเล่นมากกว่าห้าไฟก็ได้นะถ้าเกิดอย่างนั้นอ่ะถ้าเกิดเขือกล้าเล่นจริงๆอ่ะหรือว่าเขือถ้า
ก็ผมอยากไม่ ผมกล้าเล่นอยู่แล้วผมชนะพี่ตั้มมา5 รอบทำไมผมจะไม่กล้าเล่นนี่ก็เพิ่งมาชนะผมแค่รอบเดียวเอง
ไม่แล้วถ้าเกิดเขือกล้าเล่นทำไมเขือไม่เล่นเลย
ไม่ผมจะไม่กล้า ก็เอ้าก็ผมอยากเขาบอกว่าเล่นอันนี้เจ็ดปุ๊บเอ้ยเสร็จปุ๊บก็มาเล่นต่อเป็นไรอ่ะ
งั้นเอางี้เราคุยแค่ถามเฉยๆว่าแล้วทำไมต้องแยกขอแค่นี้เลยถ้าเกิดตอบปุ๊บไม่อะไรเลยแยกได้เลยขอแค่อยากรู้เฉยๆอยากนับหลายรอบหมายถึงอะไรครับ
ผมอยากนับหลายรอบไง ใช่ก็มันจบรอบนี้จะได้นับหนึ่งก่อ
คืออะไรครับ
ก็ผมอยากเล่นสองรอบแค่นั้นเลย
เพราะว่าอะไรหมายถึงว่าแค่อยากเล่นสองรอบเพราะอะไรเหตุผลคืออะไร
ใช่ครับ ก็แค่อยากเล่นไงครับสองรอบ
อันนี้คืออยากเอาชนะแค่เรื่องตรงนี้เหรอ
อยากเอาชนะอะไรเหรอครับพี่ตั้ม
ไม่แล้วเหตุผลมันคืออะไรก็มันน่าจะแบบ
ก็เหตุผลนี่ไงครับแค่อยากเล่น
อยากเล่นอะเข้าใจแล้วทำไมไม่เล่นทีเดียวไปเลยครับทำไมต้องมาวุ่นวายหลายๆรอบเพื่อให้มันไม่จบ
อ้วนกูต้องไปแล้ววะอ้วนกูต้องไปแล้ว
ก็แค่ผมอยากเล่น
เดี๋ยวพี่โอเค
ก็ฝากนะฝากนะ
แค่นั้นครับ มันทำไมเหรอครับพี่ตั้ม
ก็มันจะได้
ผมผิดอะไรแค่ผมอยากเล่นมันผิดตรงไหนครับ
ไม่ได้ผิดแต่ว่าอันนี้กำลังถามไงว่าทำไมต้องเล่นแยกแค่นั้นเอง
ก็นี่แหละครับก็ผมก็ให้ผมไปแล้วว่าผมอยากเล่น
โอเคโอเคโอเคได้
ครับ
พี่วันสรุปก็คือต้องแยกให้ใช่ไหมครับอย่างนี้
กูไม่ได้อยากแยกให้หรอกนะ แต่ในเมื่อพวกมึงสองฝั่งไม่ยอมก็คงต้องแยก ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะอยากรวมให้นะ เพิ่มไฟก็ได้เพิ่มเงินเดิมพันก็ได้
หมุนหมุนหมุน
แต่ในเมื่อมึงสองฝั่งไม่เอาเองกูทำอะไรไม่ได้ เพราะถ้าเกิดกูรวมสเต็ปผมไม่พอใจถ้ากูแยกมึงไม่พอใจ แล้วกูอยู่ตรงไหน มึงจะให้กูทำยังไงอ่ะมึงลองมาอยู่ในจุดที่กูอยู่มึงจะให้กูทำยังไง
ผมเข้าใจครับพี่อ้วนแต่ว่าถ้าเกิดกับการถ้าเกิดพี่อ้วนถามมุมมองความเป็นกลางนะครับในเมื่อผมก็รู้อยู่แล้วว่าหลังจากเนี้ยจะมีเรื่องตรงนั้นอีกทำไมถึง
แต่มึงฟังนะตั้มสิ่งหนึ่งที่มึงผิดอ่ะ
ครับ
ถ้ามึงจะมาไล่สีอ่ะมึงไม่ควรแทงมาเว้ยการไล่สีต้องมาคุยสภาแล้วเรียก อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มึงผิด
เมื่อกี้ที่น้องผมเล่าไปก็มันทั้งคู่นะครับพี่อ้วนไม่ใช่ว่าฝั่งผมมาถึงอยู่ๆไปแทงเขาดุ่มๆมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ
แต่ที่มึงไปแทงเขาเพราะมันชน
ใช่ครับแต่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องสีไง
รถถูกต้องไหมตอนแรกสุดมันเกิดจากการชนรถไอ้เขือมึงเงียบก่อนนะ
ครับ
เกิดจากการชนรถแล้วเถียงกันถูกต้องไหมก็เลยแทงกันมา
ครับผม
พอมาถึงปุ๊บมาบอกไล่สีใช่เรื่องมันอาจจะรวมมาจากไหนกูไม่รู้หรอกเว้ยกูไม่รู้มึงตีกันมา
อ่ะ
ต้น
กี่ครั้งเว้ย
ต้นเหตุมันมาจากที่เขาจะไล่สีเราเว้ยพี่ตั้ม
โอเคครับพี่อ้วนโอเคครับอย่างนี้งั้นสมมติถ้าเกิดเมื่อกี้พี่บอกว่าเขา แทงพวกผมมาก่อนถูกไหมครับกับการถ้าเมื่อกี้ ผมบอกว่าผมโดนแทงมาก่อนปุ๊บแล้วทีเนี้ยเท่ากับว่าเขาก็ต้องการมีเรื่องกับผมถูกไหมครับ ทีเนี้ยผมก็เลยพูดเรื่องสีไปผมก็เลยถามพี่อ้วนกลับกันว่าเออแล้วทำไมถึงรวบรวมตรงนี้ไม่ได้แต่ตรงเนี้ยผมว่าไม่อะไรแล้วเพราะว่าผมถามกับเขือเขาอยากนับสกอร์แยกหรืออะไรก็ เอาเป็นว่าไม่ปวดหัวก็ตามที่เขาว่าก็ได้ครับ
เขือทำไมเราไม่รวมไปเลยวะรวมไปเลยไหม
ผมแค่นั้นเลย
ไม่เอาครับ
คุยทีเดียวเลย
เพราะว่ามันค่อนข้างไม่ค่อยมีเหตุผลไงครับผมก็เลยแบบอยากรู้ว่าคือเขาจะทำแบบนั้นเพื่ออะไรในเมื่อจะมีปัญหากันอยู่แล้ว
เพราะว่าผม ที่ผมไม่ลงเพราะว่าผมว่าสีก็มันก็คือเรื่องสีครับมันค่อยมาคุยแยกอะครับเพราะว่า ไอ้เรื่องชิงสีผมก็ชวนเขาเล่นตั้งแต่เขาจบวันนั้นแล้วเขาก็ไม่เห็นเล่นแล้วอยู่ดีก็เพิ่งมาตอนนี้
เอาแบบนี้เอาแบบนี้เอาแบบนี้ เอาแบบนี้เลยเอาแบบนี้เลย
เพื่อ
คุยแม่ง2 วันติดณวันนี้เลย มึงคุยวันนี้ใช่ไหมมึงจะเล่นของบีเรื่องวันนี้5 ไฟ
ได้ครับ
เสร็จปุ๊บให้เวลามึงพักแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วมึงต่อชิงสีต่อเลย
ได้ได้ได้ครับอย่างนั้นได้ครับ
มึงคุยตรงนี้ให้จบเลย อ่ะเรื่องเอาเรื่องการชนรถก่อนมึงจะเล่นกันกี่ไฟ
ก็5ไฟ5 M ก็ได้ครับ
ตามว่าไง5 ไฟ 5M
เรื่องชนรถผมเอาแค่3ไฟก็พอครับ
3 ไฟ
ใช่ครับ
แล้วเงินล่ะ
เงินก็ 5M ก็ได้ครับ
เสือว่าไง3 ไฟ
เอาสี่ไหมครับกลาง
4 ไฟตั้ม ว่าไง
คงต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่วัด
มึงก็ลองพูดขึ้นมาก่อนดิ
ก็ผมอยากได้3ครับถ้าพูดถึง
เสือ3
ๆห้าครับ
งั้นเรื่องชนรถกู
เพราะอย่างตรงนี้เขาเปิดผมแล้ว
ไม่พอไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด งั้นเรื่องชนรถกูตัด3จบ กูไม่มีกึ่งกลางเคยพูดไปแล้วใครจำได้ก็จำจำไม่ได้เรื่องของมึง
โอเคครับได้ครับ
เรื่องชนรถให้3 ไฟ 5M
ได้ครับ
เล่นวันไหนวันนี้แหละกี่โมง
วันเนี้ย หลังรีก็ได้ครับ
เป็น5 ทุ่ม
ครับ
ตั้มโอเคไหม5 ทุ่ม
ไม่พร้อมเหรอครับ เนี่ยสัก3-4 ทุ่มก็ได้ครับแบบ3 ทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
ไม่เอาครับ
ก็ได้ครับพี่อ้วน
โอเค5 ทุ่ม เล่นอันนี้จบปุ๊บจบกี่โมงกูไม่รู้ คู่มึงจะเป็นคู่แรกที่กูบังคับเลย มึงต้องเล่นให้จบต่อด้วยเรื่องสีต่อเลย สมมติมึงเล่น5 ทุ่ม3ไฟมึงจบที่เที่ยงคืนอันนี้สมมุตินะ เที่ยงคืนครึ่งมึงต้องต่อเรื่องสีเลย มึงเข้าใจที่กูพูดไหม
เข้าใจครับ
เรื่องเงินมาเคลียร์ทีเดียวกันตอนจบเรื่องเงินของไล่สีตั้มให้สภาไปแล้วเรื่องเงินเคลียร์ไปแล้วของไล่สีแต่เรื่องเงินการเล่นชนรถเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ตอนจบเหมือนเดิม
โอเคครับ
อันนี้เข้าใจตรงกันแล้วนะ
ก็คือว่าพี่อ้วนบังคับเล่นทั้งสอง story นี้ให้จบโอเค
เลย กูบังคับเที่ยงคืนมึงก็ต้องเล่น หลังเที่ยงคืนปกติจะไม่บังคับแต่กูบังคับให้พวกมึงเล่นเลย เพราะในเมื่อพวกมึงออกตัวกันแล้วว่าพวกมึงเป็นแก๊งไม่รู้ออกตัวหรือเหี้ยอะไรอ่ะแต่พวกมึงอ่ะควรจะเป็นแก๊งที่เล่นเป็นตัวอย่างให้คนในเมืองเห็นเว้ย
ได้ครับ
กูบังคับพวกมึงพวกมึงก็ต้องทำ
ได้ครับได้ครับ
ไม่งั้นมึงอย่าเรียกตัวเองว่าหัวเมือง นะไม่งั้นพวกมึงไม่ใช่มึงต้องให้เกียรติสภาด้วย
ได้ครับ
สภาบังคับก็ต้องทำ
โอเค
งั้นเราตามนี้ไอ้ท็อปคู่นี้มึงไปดู
ครับ
มีเบอร์ทั้งคู่ไหม สภา ตั้มเอาเบอร์มา
ของ Diamond Head 6099ครับ
แล้วก็
เขือเอาเบอร์มา
3883ครับ
อ่ะทีนี้ทั้งคู่ยินยอมให้ฝั่งตรงข้ามเอาคนเข้าแบบปลด cooldown ไหม
ไม่ครับ
ตั้ม
ไม่ครับไม่
ไม่ งั้นก็ไม่ทั้งคู่ งั้น อันนี้คือตัดสินตรงนี้เนี่ยจะมีผลทั้งสอง story เลยนะ มีผลทั้งสองเลยนะ ไม่มีเกี่ยวนะแบบเอ้ยตอนเล่นชนรถผมไม่แต่ตอนชิงสีผมจะมาขอปลดได้ไหม
ได้ครับ
กูไม่ให้
ได้
ไม่คือไม่ตรงนี้ทั้งคู่เลย
โอเคครับ
โอเคนะ ว่าไงท็อปพูดเลย
เดี๋ยวเพิ่มเติมเรื่องปืนครับ ขอตัวแทนทั้งสองฝ่ายส่งรายชื่อคนใช้ปืน3กระบอกครับฝั่งละ3กระบอกให้ผมหน่อย
ได้ครับ
เบอร์อะไร เบอร์อะไรท็อป
2996215ครับ
เบอร์อะไรนะครับ
2996215
เดี๋ยวเราคุยกันไม่เป็นไรพี่จดไปแล้ว
กรุณาส่งก่อน5 ทุ่มนะครับ
โอเคครับ
ระหว่างนี้ ห้ามด่าห้ามแซะห้ามขับรถชนใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้ามีสภาขออนุญาตปรับโทษหนักนะครับ ระหว่างนี้แยกย้ายได้เลยครับ5 ทุ่ม
ไอ้ตันปืนขาวยังตัน
ครับ
อะไร ดับเบิลเทครับ
ถูกต้องเคลียร์แผลก่อน
เวลาเอาชื่อรายชื่อครับรบกวนไปก๊อปปี้จากในชีตแล้วพิมพ์ส่งให้ผมนะชื่อมันจะได้ตรง
ได้ครับได้ครับ
ไปตีนะต้องไปตีป่ะพี่ตั้งมีของป่ะ
มีอะไรบ้างอ่ะ อย่างนี้
หมดเลยพี่เพราะตีไปรอบหนึ่ง
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวไอ้ตรงนั้นอ่ะแป๊บนึงไปคุยที่แดงก่อนเจอแลนเลยขอตอนนี้นะ
โอ้พี่แซมอนมารับหน่อย
ขาดใครบ้างอ่ะในบอ22 คนอ่ะ